กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ThxCom นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ThxCom กับผมไอซ์ ThxCom ครับจำชื่อไว้ให้แม่นนะครับว่านี่คือ ThxCom ไม่ใช่ comic นะครับ มีพัดลมมาให้ดูหนึ่งตัว เอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ใช้พัดลม สิบสี่ เซนหรือว่าพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลครับ แล้วนี่เป็นแพ็คสามเหมาะกับอะไรยังไง สมมุติว่าเรามีเคสอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถใส่พัดลมข้างหน้าได้ที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัว แพ็คนี้ช่วยได้ครับ หรือเคสที่มันสามารถใส่พัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ ข้างบนได้สอง ข้างหลังได้หนึ่ง แพ็คนี้ก็ช่วยได้ครับ แต่ถ้าเกิดได้ทั้งหมดสองอย่างอย่างที่ผมว่ามาเลย สิบสี่ เซนข้างหน้าสามตัว สิบสี่ เซนข้างบนอีกสาม เอ้ยข้างบนอีกสอง ข้างหลังอีกหนึ่ง หรือ สิบสี่ เซนข้างบนสาม แพ็คนี้ก็ช่วยได้ แพ็คนี้ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อย มันคือ ที ที นะครับ หรือว่า Thermaltake Toughfan อี เอ็กซ์ สิบสี่ Pro ไอ้คำว่า Toughfan แน่นอนแหละ เป็นชื่อซีรีส์พัดลมของ Thermaltake ที่ Thermaltake ใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลายรุ่นเลย Swapable อันนู่นนี่นั่นโหเต็มไปหมดนะครับ ที ที เองก็ออกพัดลมเยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป ออกมาบางทีจนจำชื่อรุ่นก็ไม่ค่อยจะได้ อ่ะ แพ็กเกจจิ้งจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ กล่องแล้วก็ดึงสไลด์ออกมาเหมือนถาด ข้างในมีพัดลมหลักๆ ตัวเมนพระเอกอยู่ทั้งหมด สาม ตัวครับ วางให้ดูให้เห็นเป็นแบบนี้ และมีใบพัดลมมาให้อีกทั้งหมด สาม ใบครับ และมีชุดกล่อง accessory น็อตเนิร์ดนู่นนี่นั่นต่างๆ ทีนี้ดูที่ตัวเมนหลักก่อน มันเป็นยังไง อ่ะ แน่นอนครับ เป็นพัดลม สิบสี่ เซนหรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล ใช้วิธีการเชื่อมต่อระหว่างตัวต่อตัว ในลักษณะที่ว่าการติดตั้งที่มันแนบสนิทนะครับ ถ้าแนบสนิทนะ ปึก เป็น magnetic contact switch แบบนี้เลย ต่อหนึ่งตัวจะมีทั้งหมด สี่ พินเห็นไหมครับ อ่ะ พัดลมนี้เป็นพัดลมแบบไม่มีไฟ เพราะฉะนั้น สี่ พินมันคือ สี่ พิน พี ดับเบิลยู เอ็ม เลย ซิงหากัน ฝั่งหนึ่งเป็นหน้า contact ตัวเมีย ฝั่งหนึ่งเป็นหน้า contact ตัวผู้ อันนี้เมีย แล้วก็ต่อเข้าไป แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ต่อเข้าไปได้เลย ถามว่าแรงดูดมีเยอะขนาดไหนนะครับ ฝั่งเนี้ยสมมติอย่างนี้นะครับ จะมีแม่เหล็กอยู่สองฝั่งเหมือนกัน แบบนี้ชนกันปุ๊บ ได้เลย อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ในการ contact ไม่ได้นะครับ แต่แม่เหล็กดูดได้ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้หน้ามันไปทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว พัดลมรุ่นนี้จะมียางเป็น vibration การสั่นการการสะเทือนอยู่ทั้งหมดหน้าละ สี่มุม ทั้งสองฝั่งเหมือนกันหมด นะครับ slope ฝั่งที่เป็นก้านนะครับ จะมี slope เอียงลงไป ช่วยในเรื่องของการรับลมรีดลม นะครับมีฝั่งเดียวนะครับฝั่งด้านก้านนะครับฝั่งด้านหน้าที่โชว์ใบพัดเต็มๆไม่มีนะครับมันจะเซาะเป็นร่องแบบนี้มันจะเหมือน duct air duct ฟุบเป็นท่อเป็นอุโมงค์ขึ้นมา ทีนี้ครับ ใบที่เขาเพิ่มมาให้เนี่ยทั้งหมดสามใบ เหมือนกันหมดนะครับสามใบนี้อ่ะ สามใบนี้เรียกง่ายๆเลยเป็นใบแบบ รีเวิร์ส ใบแบบ รีเวิร์ส ถ้าเกิดใบปกติ standard นะใบปกติ standard จะให้ ซี เอฟ เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ซี เอฟ เอ็ม ซี เอฟ เอ็ม คืออะไร ลูกบาศก์ฟุต นะครับต่อหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเนี่ยมีลมเข้าไปได้หนึ่งลูกบาศก์ฟุตหนึ่งลูกบาศก์ฟุตหนึ่งลูกบาศก์ฟุตก็คือ นะฮะเอาไม้บรรทัดมาเลยนี่ หนึ่งฟุต คูณหนึ่งฟุตแล้วก็คูณหนึ่งฟุต เหมือนกล่องอะระยะทุกระยะทุกด้านหนึ่งฟุตหมดนะครับนั่นแหละหนึ่งมวลอากาศเนี่ยหนึ่งลูกบาศก์ฟุตเนี่ย เข้าไปได้หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ซี เอฟ เอ็ม แต่ถ้าเกิดเป็นใบ reverse ใบ reverse จะเหลือหนึ่งร้อยสอง ซี เอฟ เอ็ม นะครับมันจะต่างกันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบเก้ากับหนึ่งร้อยสองก็ตกสิบเจ็ด ซี เอฟ เอ็ม น่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบครับข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เข้าออก ของใบ standard กับใบ reverse ที่มันต่างกันทีนี้วิธีการถอดและเปลี่ยน ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลยทำอย่างไรอ่ะสมมุตินะครับอันนี้คือด้านหน้าที่เราเห็นตามปกตินะผมจะใช้นิ้วเนี่ย ดันขึ้นมาลองดูซิว่านิ้วดันขึ้นมาจากด้านหลังเลยเนี่ยได้ไหม โอ้ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นผมจะใช้นิ้วโป้งดันลงมาแล้วกันดัน อาจจะโยกนิดนึงนะครับอ่ะปุ๊บมันจะมีอึกเดียวเลยครับ อึกเดียว นะถ้าแกนตัวนี้ติดมาด้วยให้อัดกลับเข้าไปใหม่ ผมลองแล้ว นะเอาเนี้ย อัดกลับเข้าไปใหม่ แกนทองแดงมันอ่ะมันอาจจะติดมาด้วยบางทีเราโยกจังหวะไม่ได้ถามว่าเสียไหมไม่เสียนะครับถ้าเกิดเอาออกมาแล้วยังมีอีกใส่กลับเข้าไปใหม่เห็นไหมยังอยู่นะ ใส่กลับเข้าไปใหม่อ่ะเสร็จปุ๊บ มันจะต้องมีจังหวะที่มันหลุดออกมาเฉพาะแกน ไอตัวทองแดงไม่ออกอ้าวแม่งก็ยังออกอยู่เอาใหม่อีก เดี๋ยวผมกดไปแน่นๆก่อนดิ อันนี้เรียวๆเลยนะครับไม่ต้องเฟคครับหลุดก็คือหลุดไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เสียหายอะไร มันหลุดได้ เอ้าก็ยังออกอีกอ่ะกี่โมงก่อน ฮึบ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  อ้าวก็ยังออกอ้าวเดี๋ยวผมลองดูตัวนี้ดิมันยังไงวะ เหมือนกันไหม อ้าวนี่ก็ออก มันต้องไม่ออกนะครับ มันจะมีจังหวะของมันพอดีที่แบบไม่ออกอ่ะ อ้าวนี่ก็ออก <laughs> อ้าวนี่ก็ยังออกอ่ะลองดูอีกตัวดิ ออกไหม อ้าวนี่ก็ออกอ่ะสามตัวแม่งออกหมดเลยกูไปดันท่าไหนมันวะเนี่ย อ้าว นี่ก็ออก ขอหาจังหวะนิดนึง นี่ไม่ได้แบบนี่ไม่ได้แบบเอาฮานะนี่นี่เรื่องจริงเลยเนี่ย คนดูอยู่อาจจะฮานะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันออกมาทั้งแกนทองแดงแบบนี้ มันจะใส่ใบ รีเวิร์สกลับเข้าไปไม่ได้ เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ดู นี่มันจะต้องออกมาแค่นี้ ตามความเป็นจริงแล้วอะครับต้องออกมาแค่นี้เลยแกนมาแค่นี้ ไอตัวทองแดงไม่ต้องออกมาเอากูจะได้ออกกี่โมงอ่ะลองดูดิ เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน ก่อนหน้านี้ยังได้ปกติ พอถ่ายจริงปุ๊บไม่ได้ อ่ะนี่มันจะมีเหลี่ยมของมันทำให้ได้ เพราะว่าแกนทองแดงจริงๆจะต้องคาอยู่ข้างในแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะต้องไม่ตามออกมาด้วย แต่ถ้าเกิดมันตามออกมาทำอย่างที่ผมว่าแหละเอาแบบอย่างนี้เลยให้มันออกมาแค่แกนแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ลองมาเทียบกัน นี่คือใบ standard ครับนี่คือใบ reverse standard reverse standard reverse แล้วค่อยเอาใบที่เป็น reverse นะครับวางเอาแกนให้ลงตรงกลาง ไม่ยากเลยแล้วกดลงไปมันจะดังกลึกหนึ่ง นะครับดังกลึกเดียว ก็จะได้พัดลมที่เป็น reverse กลับมาแล้ว reverse จะติดยังไง อ่ะโอเคนะครับ ข้างหน้าเครื่องเนี่ยหน้าเคสเนี่ยคุณจะใช้ใบปกติก็ได้ มองจากข้างนอกเข้ามา มองจากนอกเคสเข้ามาจะเห็นหน้านี้แต่ถ้าเกิดมองจากในเคสจะเห็นเป็นหน้านี้ นะครับในเมื่อ ซี เอ็ม มันเยอะกว่าถูกไหมครับ ข้างบน คุณจะติดแบบนี้ก็ได้ เอาลมออกหรือจะเอาไปเป่าหม้อน้ำอะไรก็ได้ ข้างหลังคุณจะติดแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่ไอ้พวก <coughs> reverse เนี่ยมันจะมีประโยชน์แบบไหนทำให้หน้ามันสวยขึ้นก็คือ เคสที่เป็น feel fish tank หรือที่เราเรียกว่าตู้ปลาต่างๆโซนในการติดตั้งพัดลมของด้านขวาของเมนบอร์ด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นหน้าแบบ reverse แบบนี้ มันจะทำให้ดูดีกว่าก็คือดูดลมมาจากข้างหลัง ข้างหลังของตัวเครื่องแล้วก็เอาลมหมุนเข้าในตัวเคส หรือ ดูดจากข้างล่าง นะครับ bottom of case ก็คือพื้นของตัวเคสจะเหนือ cover power supply หรือที่เป็นแบบเคส dual chamber แล้วพื้นข้างล่างไม่มี cover power supply ก็เอาไปวางที่พื้นเคสก็ได้จะสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้แล้วแต่ว่าเคสรุ่นนั้นมันใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าพัดลมรุ่นนี้เองเนี่ย มันมีทั้ง อี เอ็กซ์ สิบสี่ Pro แล้วก็มีมีทั้ง อี เอ็กซ์ สิบสอง Pro มีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบและหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับทีนี้ผมจะถอดไอ้ใบ reverse เนี่ยลองดูซิว่าถอดแล้วแกนทองแดงมันจะตามมาไหม ถอดวิธีเดียวกันนี่แหละ อ่ะถ้าตามมาแบบนี้ จับให้ตรงก่อนนะครับ จับให้ตรงก่อนแบบนี้นะครับแล้วค่อยยัด กลับเข้าไป เอาจริงนะถ้าเกิดคุณยอมมือเลอะได้นะ คุณก็หยิบแม่งออกมาเลย อ่ะแบบนี้ถือว่าง่าย นะครับแล้วก็เอาใบปกติ standard ใส่กลับเข้าไป มันจะมีแกลกหนึ่งนิดนึง เนี่ยแกลกเดียว ถือว่าอยู่แล้วเสร็จแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับว่าแกนทองแดงมันหลุดตามออกมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครที่ยอมมือเปื้อนและดึงแกนทองแดงออกมาได้ใส่แกนทองแดงกลับเข้าไปก่อน และมันจะมีแหวนพลาสติกอันหนึ่ง อ่ะกูเอาออกมาให้ดูอีกทีนึง เอาเนี่ย อ้าวทีนี้ไม่ออก เออที่ตั้งใจจะให้มันออกมาด้วยเสือกไม่ออก อ่าเนี่ยเห็นไหม มันจะมีตัวแกนทองแดงเห็นไหมครับ แล้วก็มีแหวนพลาสติกอันหนึ่ง แหวนพลาสติกอะถ้าเกิดมองเหลี่ยมเนี้ยแหวนพลาสติกต้องลงไปก่อนแล้วค่อยแกนทองแดง ก็คืออย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆคว่ำลง จะเป็นการเรียงชั้นที่ถูกต้องแล้วกดลงไป ก็คือจะมีสองชั้นสองชิ้นสอง layer นั่นเอง มีแหวนพลาสติกที่ต้องอยู่ด้านล่างข้างในแล้วค่อยแกนทองแดงแล้วค่อยตัวใบกดลงไป ถ้ายอมมือเปื้อนก็ยอมจับแล้วก็ดึงออกมาก็ได้ซึ่ง เราจะเห็นนะครับว่า ไอตัวแกนเมื่อกี้เนี่ย มันมี ความมันของน้ำมันหล่อลื่น มันคืออะไร เขาให้มาเพิ่มด้วยครับอยู่ในกล่อง accessory ครับอยู่ในชุดนี้ครับ มีอะไรบ้างอ้าวลองดู อ่ะไหนๆก็พูดตัวนี้แล้วมาดูก่อนเลยครับมันคือ หลอดนี้เลยครับ เรียกง่ายๆว่าจาระบีนี่แหละความเหลวพอสมควร แต่ไม่ถึงขั้นกับจาระบีหนืดๆเหมือนของลูกปืนรถยนต์หรืออะไรขนาดนั้นมันคือจาระบีที่เอาไว้หล่อลื่น ตัวแกนมันนี่แหละ ให้มาประมาณนี้ให้มาสักราวๆ ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรโดยประมาณ ถามว่าเอาไว้เติมตอนไหนเอาไว้ทำอ่าเอาไว้ใช้เพิ่มตอนไหน สมมุติว่าวันหนึ่ง เราเอามันถอดออกมาแล้วล้าง แล้วเราเอาไปล้างเนี่ย มันอาจจะต้องมีการเช็ด เป่าปัดฝุ่นทำความสะอาดให้น้ำมันออกก็คือให้มันแห้ง เราอาจจะพลาดหรือว่าปล่อยแม่งเลยช่างแม่ง ให้มันไปโดนแล้วก็ล้างไอ้ตัวจระบีนั้นออกไป พอมันล้างออกไปเสร็จปุ๊บเช็ดทำความสะอาดให้แน่นอนนะครับว่าฝุ่นไม่เหลือแล้วค่อยเติมลงไปถามว่าเติมเยอะแค่ไหน แค่พอให้ทั่วคล้ายๆกับทาซิลิโคน ซี พี ยู นั่นแหละครับ ให้ทั่วก็พอไม่ต้องเยอะล้น แล้วถ้าถามว่าไอ้หลอดนี้หมดแล้วจะทำยังไง search ง่ายๆเลยครับจาระบี ธรรมดาก็ได้หรือถ้าเกิดใครพอมีงบไอ้ไอ้นี่พอใช้แทนได้ครับ เอ่อ search คำว่าสเปรย์จาระบีเหลว เอ้ยโทษโทษโทษสเปรย์จาระบีขาวหรือว่า search จาระบีขาวก็ได้เอามาใช้แทนได้ ขอเป็นจาระบีที่ไม่มีความหนืดอะไรมากมายขนาดนั้น ให้มันหล่อลื่นตัวแกน นะครับทั้งแกนในใบพัดลมและแกนที่เป็นแกนทองแดงหน้าสัมผัส ประมาณนั้น ใช้แทนกันได้ในกรณีที่ไอ้ตัวนี้มันหมด ถามว่ามันจะหมดไหม อ่าหมดหมดนานไหมกว่าจะหมด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรเนี่ยผมเดาดูจากปริมาณนะ ล้างได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า รอบอะเพราะสามหลอดเนี่ยไอ้โทษทีสามใบพัดลมเนี่ยสามแกนเนี่ยคุณไม่ต้องเติมเยอะเลย สี่ถึงห้ารอบผมว่าถ้าเกิดใช้ดีๆเป็นๆเผลอๆเหลือ นะครับเผลอๆเหลือเลย อ่ะทีนี้ของที่มีมาให้มีอะไรอีก มาดูในส่วนของตัว contact นิดนึงครับ ที่เป็น magnetic มาให้นะครับ เขามีมาให้ทั้งหมด สามชุดเลยครับ นี่ครับสามชุดเลยสามชุดก็คือต่อพัดลมหนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดว่าเรา ติดตั้งแบบสามตัวติดๆแบบนี้เราใช้สายเดียวครับฝั่งมันเนี่ย ฝั่งไอ้ตัวหัวสายเนี่ยจะเป็นตัวเมียเพราะฉะนั้น ฝั่งที่เราเข้ากับพัดลมก็คือเราจะต้อง เข้าท่านี้และ ที่ใบพัดลม ที่ตัวพัดลมครับโทษที body มันเห็นไหมจะมีลูกศร และที่ตัวของมัน ที่ตัวหัวมันเนี่ยก็จะมีลูกศรเหมือนกันนี่ ให้ลูกศรมาชนกัน ถูกไหมจะเป็นด้านที่ถูกต้องแล้วก็ให้มันดูดเข้าไป แล้วก็จัดให้มันอยู่ในท่าทางที่มันโอเคหน่อย ถามว่าแรงดูดมีมากขนาดไหน ห้อยแบบเนี้ย ได้ไม่หลุดแต่ถ้าเกิดโยก ก็พอที่จะหลุดได้ซึ่งไม่มีใครไปทำกับมันแบบนี้อยู่แล้วในการใช้งานจริงถูกไหมครับ ความยาวของสายนะครับ เป็นสายดำหัวดำนะ ความยาวของสาย โอ้ ผมชอบทีทีในเรื่องความยาวของสายนี่แหละ ทุกอย่าง ให้มายาวมากๆยาวแบบ เหมือนทำมาเผื่อเคสตัวเองไอ้ที่แบบเคสใหญ่ๆอ่ะ ยาวจริงว่ะ ยาวจริงว่ะเอาไม่มีตลับเมตรเอาฟุตนี่แหละแม่งวัดแม่งเลย สมมุติหนึ่งฟุต สิบสอง อีกสิบสอง กับอีกโอ้ สี่ เอ่อสามสิบ สองฟุตเป็นเท่าไหร่วะสองฟุตหกสิบบวกสี่สิบอู้เชี่ยเมตรนึงอะ ร้อยเซนนะพี่น้อง ยาวไป แต่ก็เอาดี แต่ก็ยาวไป <laughs> ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่คอนแทคเข้าด้านพัดลมนะครับลูกศรยังไงบอกไปแล้วให้ดูให้ดีมันจะมีลูกศรชัดเจนในการใส่ว่าฝั่งไหน เพราะบางคนเนี่ย ถ้าเกิดใส่ผิดฝั่งแบบนี้อ่ะสมมติอันนี้ถูกฝั่งก่อน ลูกศรกับลูกศรฝั่งเดียวกันถูกไหมครับที่ตัวพัดลมกับตัวหัวเห็นนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใส่ฝั่งนี้เราไม่รู้มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วซึ่งมันไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะดันออกเห็นไหมแม่เหล็กมันจะดันออก เนี่ย เห็นไหมมันจะมันมันอึดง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 ึดเอ้ยสนุกดีว่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ แต่ถ้าฝั่งนี้ปุ๊บ ดูติดเลย นะครับและอีกฝั่งหนึ่งของหัวสายก็คือจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ พินลงเมนบอร์ด พัดลมแต่ละตัวรอบสูงสุด สองพัน รอบ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ สองพัน รอบ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ sync ต่อติดกัน สาม ตัวแบบนี้แล้วใช้หัว ในการเชื่อมต่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม หัวเดียวไปลงเมนบอร์ด ผมแนะนำเลยนะครับว่า ซี พี ยู fan เนี่ยคุณอาจจะอาจจะเสียบตัวที่เป็นไฟเลี้ยงให้กับพัดลม sink พัดลมหม้อน้ำอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ สาม ตัวเนี่ย ผมแนะนำให้รองลงมาเป็น ไม่ water pump นะครับ water pump หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็น water pump อ่ะก็ ซี พี ยู optional fan หรือบางตัวบางบอร์ดอาจจะย่อเป็นเอ่อ ซี พี ยู โอ พี ที มันคือ optional นะครับ water pump fan นะครับหรือ water pump หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ water pump เอ่ย ซี พี ยู optional เอ่ยสองหัวเนี่ยที่รองจาก ซี พี ยู fan อ่ะมันมักจะให้ ไฟกระแสจ่ายมาเยอะ อาจจะเป็น สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดสี่ แอมป์ แล้วแต่เมนบอร์ดแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็น สอง แอมป์ up เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับว่า สาม ตัวเอาไปเสียบลงหัวอะไรบนเมนบอร์ดที่เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะเพราะบางที ไฟมันมาไม่พอ พัดลมมันวิ่งรอบไม่เต็มมันวิ่งเอื่อยๆนั่นแหละครับที่มาอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม บนเมนบอร์ดกับเครื่องที่ผมเปิดไว้หน่อยแล้วลองดูซิว่า รอบ สองพัน เสียงมันประมาณไหนซึ่งตามสเปคนะครับ สามสิบสี่ เดซิเบล ไม่ถึงเขาบอกว่าต่ำกว่า สามสิบสี่ เดซิเบลมันจะประมาณไหนกับพัดลมตัวนี้นะจ๊ะไปครับ เนี่ยฮะผมเสียบแล้วนะครับลงเมนบอร์ดไปแล้วทีนี้ ใบแรกชุดแรกยังไม่ได้เสียบนะครับผมจะปล่อยให้มันเข้าไปดูดนะ อ่ะตัวแรก เสียงประมาณไหนอ่ะลองฟังดู ได้ยินไหม อ่ะเข้าแหละอ่ะทีนี้เติมตัวใบที่สองเข้าไป ปล่อยดูดเลย อ่ะให้มันขยับหน่อย แป๊บนึง อ่ะตัวที่สอง ปุ๊บ เสียงเริ่มดังขึ้นนะครับ ตัวที่สาม <coughs> อ่าโอเค รอบไม่ตก โอ้ลมเยอะว่ะ เฮ้ยลมเยอะลมเยอะลมเยอะ โอ้เยอะเลย ผมอธิบายแบบนี้ คือถ้ามันไม่มีอะไรมาขวางเลยอะนะไม่มีอะไรมาขวางเลยเช่นหม้อน้ำมาขวางไม่มี filter case มาขวางมันจะให้ลมที่เยอะมาก เยอะขนาดไหนอ่ะแวนถอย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  เราจะเอาใบ กระดาษนี้ สดจัดเลย สดจัดเลยโอ้ยเฮียนั่นไง เกือบขาด <laughs> อันนี้นี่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  สดเกิน นี่นะครับ จับแบบนี้แล้วกันอะ มันตีแรงอะลองตีไกล ระยะห่างระหว่างพัดลมกับกระดาษตอนนี้น่าจะประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเซนได้อยู่ เฮ้ยลมมันเยอะจริง แต่ถามว่าเสียงดังไหมก็ประมาณหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเอาไปเป่าหม้อน้ำอาจจะมีเสียงฟู่นะครับที่อากาศมันชนกับฟิล์มระบายความร้อนเนี่ย อาจจะมีให้ชัดกว่านี้แต่ถามว่าสำหรับผมดังไหมเฉยๆครับ วือประมาณหนึ่งไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าน่ารำคาญอะไรขนาดนั้นแต่นี่สามตัวนะ แต่ยอมรับว่า ลมเยอะจริงว่ะถึงไหนวะ เฮ้ยลมเยอะจริงอันนี้ลมพัดลมสามตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับไม่มีพัดลมอื่นเลยครับ อันนี้ประมาณหกสิบเซนได้มั้งหกสิบเจ็ดสิบได้มั้งเนี่ย สองฟุตกว่าๆเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เกินคาดผมนะ บอกตรงว่าเกินคาดผม เออลมดี ลมดีและแรง ไม่เหมือนกับพัดลม ที ที สมัยก่อนสัก สามปีสองปีกว่าที่แล้ว ก่อนหน้านี้ ที ที ออกพัดลมที่เป็นอันนี้พูดเลย ออกพัดลมที่เป็น Toughfan ตัวแรกๆ ตัวเนี้ยตามมาดู ตัวนี้เลย เลี้ยวจัด <laughs> เพิ่งนึกได้ <coughs> Toughfan รุ่นแรก เนี่ยไอตัวเนี้ย มองเห็นไหม นี่ แม่งไม่แรงเว้ย เป็น สองพัน รอบที่ไม่แรงเลยมีแต่เลขมีแต่ตัวเลขที่เป็นรอบไม่มีลมไม่มี flow ไม่มี ซี เอฟ เอ็ม น้อยมากๆแล้วเหมือนกับว่าขายไม่ได้ด้วยขายยากเพราะว่า มันไม่มีลมพอ user ไปใช้ไปรีวิวกันแล้วคือแบบมันมัน fail อ่ะเขาเลย ทำตัวอื่นขึ้นมาแทนแล้วพอมาปรับเป็นตัว Pro เนี่ย แม่งดีเลย เอาเรื่องเลย อ่ะทีนี้ นะครับขออีกนิดนึง ผมจะลอง เปลี่ยนใบมัน จากใบ standard ไปลองเสียบแบบใบ รีเวิร์ส ดูบ้าง ไอ้เหี้ยแกนแม่งก็ยังออกมาอยู่ดีเอา ถอดยากนิดนึงอ่ะที่จะให้แกนมันไม่มาด้วยอ่ะ ปึ๊บนั่นแน่ นิดนึง กึ๊ก มันจะมีเหลี่ยมของมันนะครับมีมุมที่แบบว่าไปงัดกันพอดีที่ทำให้ตัว แกนออกมาล้วนๆกับ ทองแดงออกมาด้วย นิดเดียวเลย ถ้าจังหวะมันได้นะมันคือได้เลย ถ้าจะไม่ได้คือไม่ได้เลย เอาเปลี่ยนตัวดิ เหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกครับ ผมไม่อยากมือเปื้อนไงไม่ใช่อะไร จะได้ทำให้เห็นด้วยว่ามันง่ายหรือยากขนาดไหน อ๋อ อ้าวมาแล้ว ทีนี้ใส่ รีเวิร์ส ใส่ รีเวิร์ส เข้าไป กดเข้าไปไปลองเสียบดูบ้าง ตามมาเลย เสียบ รีเวิร์ส เออเสียงพอกันครับ ไล่ๆกันเลย ลมเฮ้ย ลมไม่แพ้กันว่ะคือถ้าเราใช้มือวัดนะครับหรือความรู้สึกเนี่ย มันบอกเป็นตัวเลขไม่ได้หรอกแต่บอกได้แค่ว่าความรู้สึกพอๆกันเลย เออลมเยอะเหมือนกัน ตามสเปคเนี่ยใบ standard หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ซี เอฟ เอ็ม แล้วก็ใบ reverse หนึ่งร้อยสอง ซี เอฟ เอ็ม ต่างกัน สิบเจ็ด ซี เอฟ เอ็ม มือสัมผัสไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ไม่รู้เรื่อง แต่เอาเป็นว่าเรื่องเสียงใบ standard กับใบ reverse เสียงไม่รู้สึกว่าต่างเลย นะครับส่วนแรงลมเนี่ยถ้าเกิดเอามืออังจากประสบการณ์ที่เวลาทำเครื่องหลายๆเครื่องให้ลูกค้าเนี่ย เรามักจะยื่นมือกันเข้าไปอยู่แล้วเราจะยืนข้างเครื่องยืนหลังเครื่องแล้วรู้ว่าลม ของพัดลมยี่ห้อไหนรุ่นไหนมันออกมาเยอะออกมามากออกมาน้อยแบบไหนตัวเนี้ยออกเยอะ กล้าพูดเลยว่าออกเยอะนะครับอ่ะแพ็คสาม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบโดยประมาณสำหรับสิบสี่ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ สิบสี่ Pro สำหรับสิบสองลองไป search ราคาดูผมไม่ชัวร์ นะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบตัวเดี่ยวสิบสี่เนี่ยจะรู้เอ่อน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ หรือยังไงนี่แหละ สำหรับสิบสี่นะครับ ใครใส่สิบสี่ได้ซื้อสิบสี่ใครใส่ได้แค่สิบสองซื้อสิบสองบางคนเนี่ยไม่ชอบพัดลมสิบสี่เลยเพราะมันอาจจะดูเทอะทะ เพราะมันใหญ่กว่าพัดลมสิบสองเนี่ย สองเซน นะครับบางคนก็ชอบสิบสี่เพราะมันใหญ่มันได้หน้ากว้างมันดูเต็มมันดูแน่นก็ซื้อสิบสี่ใส่ไปแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เคสเรานั่นแหละครับว่าเคสเราอะหน้าใส่ได้เท่าไหร่บนใส่ได้เท่าไหร่หลังได้ไหมข้างล่างได้ไหม ชอบแน่นๆก็จัดไปครับถ้าคุณใส่เก้าตัว เฉพาะค่าพัดลมก็แค่ เก้าพัน เอง ถ้าคุณใส่สิบตัวเฉพาะพัดลมก็แค่หมื่นหนึ่งเอง นะครับลูกค้าผมผมเจอบางทีเนี่ย พัดลมบางยี่ห้อเนี่ย ห้าพัน ใส่สามแพ็คพัดลมล่อไปละ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด สุดยอด โอเคนะครับขอบคุณ ที ที ครับขอบคุณ Thermaltake ด้วยที่ส่งพัดลมรุ่นนี้มาให้พวกเราได้ลองกันเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เป็น guideline นะครับอันนี้คือการถ่ายแบบ real ๆครับไม่มี fake ไม่มีตัดทิ้งอาจจะมีบ้างถ้าเกิดมันนานเกินในช่วงที่แบบถอดใบพัดลมมานะอันนี้อันนี้เกริ่นไว้ก่อนเพราะผมไม่รู้ว่าแวนจะตัดตรงไหนออกไปทิ้งบ้างหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะบอกแวนแล้วกันไม่ต้องตัดก็ปล่อย real ๆไปเลยจะได้รู้ว่าตอนถอดอ่ะ มันถอดยากถอดง่ายประมาณไหนนะครับมันจะได้เห็นถึงความสำคัญของไอ้ตัวแกนพัดลมรวมไปถึงแกนทองแดงที่มันหลุดตามมาด้วย นะครับจะได้เข้าใจกันจะได้ระวังกันเอาไว้แบบนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าถอดออกมาปุ๊บเห็นปุ๊บแล้วก็ยัดกลับเข้าไปใหม่ไม่ได้นะครับอ่ะอ่ะถอยกลับไปเอาแวนเรียวเหมือนกันสมมุตินะ สมมุติแล้วกันว่าถ้าเกิดถอดออกมา แล้วแกนทองแดงแม่งเสือกตามมาด้วย นะถ้าแกนทองแดงมันเสือกตามมาด้วยแล้วเราไม่รู้ อ่ะสมมุติอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เทียบยังไงดีวะเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะ แบบนี้นะครับคือการที่ถอดออกมาแล้วแกนทองแดงข้างในกับแหวนหลุดตามมาด้วย ซึ่งเห็นไหม จะโบเว้าไปเลยมึงโบเหรอ แต่ แบบที่แกนทองแดงไม่ตามมาด้วยจะเป็นแบบนี้แกนเปล่าๆแกนทองแดงอยู่ข้างในและแหวนอยู่ข้างล่างอีกทีนึงจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเราพลาดหรือเราไม่รู้ ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ดูเราลืมหรือเราไม่รู้จริงๆว่าแกนทองแดงกับแหวนมันหลุดตามมาด้วยแล้วเราดัน เอาใบพัดลมที่ เป็น รีเวิร์ส อ่ะ รีเวิร์ส อยู่นี่ แบบนี้ ที่มาจากโรงงานเนี่ยเสียบกลับเข้าไปเป็นอย่างไร แม่เหล็กดูดนะครับ แต่จะไม่มีกึกกึกกักกักและใบจะแกว่งแบบนี้เลย ซึ่งมันผิด นะครับผิดแนวทางผิดวิธีเลยถ้าเอาไปใส่กับเสียบปลั๊กเป็นยังไงเอาดูไกลๆ ถ้าเอาปลั๊กใส่เข้าไปเลย จะเป็นยังไง ฟังเสียง หมุนครับ แต่ ชิบหายแน่นอนอย่าหาทำพังแน่ๆอันนี้ผมทำให้ดูอย่าไปหาทำตาม โอเคนะครับมันจะเป็นแบบนี้แค่เสียบลงไปเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้มันผิดกับการเสียบที่มีแกนแบบปกติที่ถูกต้อง มันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม โอเคนะครับชัดเจนนะครับทุกคน หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เป็นคลิป guideline แนวทาง แทบจะรีวิวแล้วแหละถึงผมจะไม่ได้มีเครื่องวัดลมถึงผมจะไม่ได้เอาไปเป่าหม้อน้ำแต่ trick ภาพรวมแล้วก็ คิดว่า user หรือว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากจากการได้ดูคลิปนี้ขอบคุณ Thermaltake อีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมคลิปฝากไลค์ฝาก Subscribe YouTube Channel ของเราด้วยนะครับคลิปดีๆแบบนี้จะมีออกมาให้ดูเรื่อยๆที่ ThxCom Channel จนกว่าจะพบเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สนิทกับ Comic Store ลาไปก่อนสวัสดีครับ